สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันพุธที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2568 ในช่วงเช้าครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมเช้านี้ มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมาก บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อาจส่งผลให้มีลักษณะอากาศครึ้มได้ทั้งวัน ปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศวันนี้ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายนี้จะอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้เช้าจะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับช่วงเช้านี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงบ่าย สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน